เราเนี่แรล่งนักว่านักกว่าเข้ามัน,นเแรงสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะก็คือกดไลค์แล้วก็กดติดตามอ่าแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อเพราะว่าอย่าครูก็มีโฆษณาเฮาแล้วถ้าเป็นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยเด้อขอบเจอหลายๆสาธุเอาพากันมาไปเชิญนี่ฮะฮะก็เลิกนะ ดีเดีเลยว่าใครฮะไม่ได้กินหอนบ้านตีบ่อฮะไม่ได้กินหอนบ้านบออันนี้เด้เขาว่าเขาว่าอย่าขู่ตีโจเขาว่าอธิบายดูเป็นยังเป็นยังคือไงฮะกินหอนบ้านเออแก้ข้าวลยเด้อดีเด้อ ปาคันตีทุกขปตาจันีทุกขาพญาปตาจันีพญาโสกัมปตาจันีโสก้าหุนตุสเพปิปานิโนเอตามืเอนี้ก็ะซืบต่อจะน้อยไปลงเฮียนเมดพอออกสังลุยมืเอนี้ออกสังกับพอเท่าขูนพากันพ้นขดินกับอันเซอร์เซนอต ัน็อตจับหัวเสาต่อ,อขึ้นไปวันนี้เอาร่อยูเอาเพราะว่ามันเคอเนอะอาะเอาแถวโผน่แถววัดนี่แหละความเท่ากับสีน,อน็อตคือเก้าเมือนี้วกัน็อตจับหัวเสา,าคือเก้าเรจะแปะเจอเลยนี่เนาะเสื้อตัวนี้ แล้วบอมันอนี้แล้วมันอนีจ่จะน้อยกับแปลงเงินลุยเพิ่นมันอนี้ <c oughs> เออจ้าคุณดูเองมันนี่สืบต่อคือเก้าคนดินเฮาอันนี้มื่อนี้ก,กับทางยาครูกันในจอดเล็กนี่แหละจอดเล็กอันเป็นสีเทขันตัวนี้เนาะอ่าเทขันตัวนี้ออมหมดเลยนะอ่าเทออมหมดแค่นี้ ที่ออมไปมดดังจกนั่งกับที่เอาพระอัดมันมาอาัดไว้พอ,อ,าาเ,อเนาเนาะสิประมาณนี้การผสมพระบรรยากาศไปํำการเดอ้อทางปไงไัญญาง่ายๆก็ได้ส่งต่อบุบเบาเฮลุเฮล้านนําเดียวดูร้านได้เห็นนํากันสร้างห้องน้าก็เป็นบุญเป็นกุศลํากันเมืดทุกคนทุกทานที่ได้เห็นในการสร้างห้องน้านในมือน,นี้ก็ขอบุญคํา้ํนำสู่อันมันควันหนืนเดอ้อ อบอกบุญบอกกุศลนําเดียวมัดทุกคนนะแหละเอาตัวนั้นนมก็ขอเฮอร์ร่ำรวยเงินคําค้าขายงานมือก็ขอเฮอร์เฮงขอเฮอรวยขอเฮอมีคนเข้าห้านอขอเฮอมีคนเข้าห้านได้หลายเนาะสาธุสาธุสาธุาาวันนี้เพิ่นการซื้อปิ้งปลามาเฮือตั้งสร้างเนาะสองปีงานสิบแผนกีบปิ้งปลาหนินบ้านเห่าเลยเนาะปิ้งปลาตลาด อบำรุงห่างไกลปิงปลาบ้านหราเนาะปิงปลากะปลาเด้งปลานี่แหละปลานิลเนาะเมื่อนนี้สุพันไม่ได้เห็ดเวียนเมื่อนนี้สุพันไปองเหียนสิบสองโมงนี่เลยองเหียนอยู่บ้านแต่แล้ว น้อยสีหิวข้าวบ่หรือนั่นเลยไปถามเบิ่งหนึ่งกันเอาพากันมาไปเสื้อนี่ฮะฮะก็เลิกนะกระได้ดีเลยว่าใครฮะไม่ได้กินนอนบ้านทีบ่ฮะบ่<า><า>ไม่ได้กินนอบนบ้านบาน่อันนี้เด้เขาว่าเขาว่าอย่าครูตีโจเขาว่าอธิบายดูเป็นยัง ยังคือหะฮะวยันนัยอะเลยวันาเดี๋ยวจะให้คนเก่งวายไหนให้ไนให้มิดมิม่ต้องให้ครูค่อยไม่ขอเลยไม่คอยมิดมิดขหอดบ้านเออแก้ข้าวอะไรเรี่อ้อไม่ได้ตีโจ๊กเนี่ยขี่หอดบ้านเนี่ยนี่เป็นฟัยานากเด้อ นเหยีเนาะเอาไปท่าตอนนี้นเอาไปตำลังกำลังเลือ,อเหนินทุบกันก็ได้อันนี้ก็หากระเลงเหินเนาะกลับมาสันเข่าโดยในซันกับประมาณ12โมงครึ่งเนาะไปเอาแม่โจ โอ้เทวนีน้แรงนักวะนัก่าเข้าเท่านีน้แรงอาหารบ้านเราช่วงนี้เห็ดเห็ดตับจิกออกไม่ออกก็เอาเห็ดตับจิกออากมาตับมะฮงฮะไว้สิทามเ๋ยวแล้วมาพี่มี้ยินนี่มาเบิ้งดูได้จะโตเลย ะโอ้ยคี้คุยกันหรอเมน,นี่ก็เลยมาเอาน้ำนมวันนี้หลังจากที่ว่าสันพัฒนาที่ิพยนแล้วนะก็เลยมาเอาน้ำอยู่ทางโรงงานน้ำพ่นทิพย์นี่แหละทุกคนก็น้านมวันนี้ก็เลย mà nên thử đấy nữa nhưng mà là bình thắng lẹt đó มันเล่นมันเล่นกายเ <laughs> อาได้ไหมเอา๋ <laughs> วยวมันเล่นกายออกมาเดียวเจะเแรงยันมันเล่นกาย <laughs> จุนสี่นักเวรัลกฮะ chắc túc lại tên ừ. hộp bỏ à mà chắc thuốc sao ừ. chắc 2 nhanh chắc thuốc à nhanh chắc túc bà nè nè subscribe ไปกลับวันนี้คบเตือเน้นไรอ้าวผักกันเ็อดเผือกอยู่นี่นะเฮ้ยแล้ว,ว,วมาหาก้นดินนี่แล้ววนันนี้โจอนี่เด้มาเต็มห้าม,มุงเห็นโจอนี่ฮะเบิ่งนี่เบิ่งหน้าหน,น,น่ะนี่แล้วดีแล้วใครนี่ดีแล้วบ่างนะดีใครครั้แน่แล้วบ่างวันนี้ผักกันมาซ่อนขี้ดินมาหนี้ดูความ อยูก่กบเพิ่นนะจดแลงเห็นเพิ่นนะคือไม่เห็นครับรถไทยแล้วมันนีนมาขับล้อบอจดจอนขับล้อบอวันนี้นะฮะขับล้อบอวันนี้จดจอนมาขับล้อเนาะเ,นเลือนรถไทยขายไปซื้อน้ำกินแล้วบ่คือไม่เห็นรถไทยเลยฮะ <laughs> จดจอนแข็งแห้งอย่างนี้ได้หนิ ยองเดี๋ยวก่อนจะน้อยค้นดินคือเกนะ้าเนาะคนดินเท้าทางในนั่นแหละกเลยว่ามาพุดเอาแถวโฟนแถวอันนี้เนาะเพราะว่าดินมันเมดแหละพอไม่เอาอืมทางพุ่นมันกระไก่ฝนนะประมาณนี้แหละกําแพงเอาคิ้วเจ้าคือมาขึ้นชูงแทะฮะ <laughs> เบิ่งดูจะแนวพี่ฮะมันยกขึ้นแหงในคิวจด้อพวกเออมันขึ้นนอพุ่นแหละเบิ่งจะแรงดูแรงเอาจะแรงมีนิยกอย่างเงยประกันคนดิ๋นดูมันเนี่ยแนวไหมดูอ๋ออ่ะมันยังยกขึ้นดีเลยจะยิ้มแหงงามจอมแผงเบิ่งดูจะยิ้มดูพูดนะว้าาาาาาตวยิ้มไปดูอ๋อพูดนะ

โอ้อนคนแบบเรยว่ะจะอะไรประวัติวันไอันนี้สิตัวเขาเอาอันนี้ก็มีอยู่ดิย่าครเอหลงเลยดิมนเมนี้ก็เป็นวันที่สี่กีประมาณนี้ การเห็ดเบยกันได้เพิ่นก็นได้ต่อแบบตัวนี้แล้วก็จอดเล็กในตัวเซานี่เนาะัจอดต่อแบบยังมีตะแเหลามึดกคําเด้อแล้วก็พักก่อนเนาะแล้วก็บ่นบบมน้ําบ่มน้ําไว้เพื่อว่าจะได้ที่พื้นห้มันแนแ่นะครับเรียกมื้อนี้ก็บฝนดินเฮาแล้วก็ตีแบบตัวนี้จอดเล็กแล้วก็หันนอ็อสเซอโฮเสา จากร็อตไปใเหลวงจักล็อตตัวนี้เรามานี้แหละนากับคนดินเฮาคนดินเ้าตัวนี้นาาี่กับมน้ำไว้แบ่นี้เนาะยงีสันิษฐ์ขออับโมกบเจอทีครับสองเบิงาารงนะครับแสหลูหอร้านส่ง้ดูรร้าน,หานเห็นได้สมาการสร้างห้องน้ำ อยู่ที่วัดป่านท่านรักคําเจรงบ้านตาแล้วเมืองจำพรเชียงสานาเขตแต่ขอเคยจิตดีแหงอุดมนำสู่น้ำเนมุ่งทำแต่งานการงานก็สะดวกสบายของแก้วขอเก่าสาธุนอเนาะพองวาาอีัง่างนอนเอาเป็นว่าไปพักต้นกันซึมอีกนะจต่นอามากกับเลยเนี่ย้นต้นแบบเม้กรบวาร้ายหลอกเนาะเป็นว่าไปพังกัน <c oughs> เมื่อนี้การเฮ็ดวิ่งกะทว่าแล้วไปอีกในวิหนึ่งเนาะขั้นตอนหนึ่งก็เฮ็ดไปแต่ละมือแต่ละมือครับเพราะว่าพออเพื่อนกับบางมือเพื่อนก็มาบางมือเพื่อนก็ไม่มาเปือนอยากรอเลยเนาะรอเพื่อนคาวีและเพื่อนก็ไม่ได้มาเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งจ้างเพื่อนดิเพราะว่าถ้าเาตั้งจ้างนี่รายจ่ายมันก็สิร้ายนะเขาก็เลยเอาสาวบ้านเอามาซ่อยกัน แมบบ่ว่าผู้ละเล็กละน้อยแบบนี้นะโฮมอนาะไซเธอแหงแต่ว่าคนดินเท่านี่ก็ยังอาศัยแบบซอยกันเนาะทางสาวบ้านแน่แพรเพื่อนแน่เขามีโซนโฮมนึ่เดียวนะประมาณนี้แหละก็ขมวครบเจอทางเอาตัวเนนนมทุกคนทุกท่านนั่นแหละที่โฮมเป็นเจ้าภาพจ้ามูลสถศดาทางน้พ่อย้อแม่พ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนก็ขมวครบเจอสิ้นเดียวกันที่โฮมสร้าง สมทบถึงสร้างห้องน้ำจะมีลายซื้อการตั้งที่ว่าได้เห็ดคลิปก้อนๆออกไปอะไรเนาะที่ว่าโฮมเป็นเจ้าภาพจังมูลนสธานำกนานที่ว่ากั่อย่างารๆอย่างเนาะบัดน,นี้กันหงสิกข็กขอกาขอให้มีแต่ความสุขทุกคนทุกท่านเดอ้อยมพ่อยมแม่พอลุงแม่ป้ากนันไหไเนาะมื่อนี้กาลุยเวกะโอ้ยนักไลเนาะก็ร้อยกันกพ็พะออกอะไรเพราะว่า อากาศมันเป็นแลวก็มีค่อยแบบสบายดีไปเลยนะอากาศเป็นแล้วมันปั๊บแล้วมีมทันเนาะกรหูซึกว่าเมยกระโตนะ,อะตอนท้ายนี่กะเขากำลังแห่งเจอทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอนุมันความเืนปรสาจางโรคภัยใ้เจ็บทุกประ,ะาก,กาศให้มีแต่ความสุขสางกายสบายทางเจอทุกคนทุกท่านค้าขายร่ำรวยทุกคนเด้อสาธุสาธุสาธุ